ใต้แก่ๆใต้ใต้นุ่นนะ จัดอยู่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า กำลังจะเข้า ฤดูทุเรียนสาลิกา หรือว่าฤดูไม้ผลของจังหวัดพังงานะครับ ก็ใน ในช่วงของทุเรียนสาลิกาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอำเภอกระปงเนี่ยนะครับอำเภอกระปงเนี่ยมี พื้นที่ในการปลูกทุเรียนสาลิกาประมาณห้าร้อยเศษๆนะครับก็คาดว่า ผลผลิตของทุเรียนสาลิกาเนี่ยก็จะออกสู่ตลาดประมาณสี่ร้อย นะครับสี่ร้อยตันก็ถือว่าผลผลิตเนี่ยก็จะดีกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยจะออกมาอยู่สามช่วงด้วยกันหรือว่า ทุเรียนสาลิกาจะออกดอกสามรุ่นนะครับรุ่นแรกเนี่ยก็จะออกในช่วงของปลายเมษายนนี้ก็ถือว่ากำลังออกเลยนะครับแล้วก็เกษตรกรก็ได้ขายกันบ้างแล้วนะครับแล้วรุ่นที่สองเนี่ยก็จะถัดไปในช่วงเดือนพฤษภานะครับ รุ่นที่สามเนี่ยก็จะติดปลายพฤษภาจนถึงมิถุนาทั้งเดือนนะครับก็ถือว่า ในช่วงของปีนี้เนี่ยนะครับ ทุเรียนสาลิกาก็จะทยอยออกนะครับไม่ไม่ออกผลผลิตกระจุกตัวนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับของผู้บริโภคทุเรียนสาลิกาเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ยืดระยะเวลาไปประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับก็จะได้ทุเรียนกินกันยาวๆครับผม ครับก็ในช่วงนี้เนี่ยนะครับทุเรียนสาลิกาเนี่ยนะครับก็จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ นะครับหรืออาจจะลดหลั่นลงมานิดนึงนะครับอาจจะสามร้อยประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นรายได้ดีของ ชาวสวนทุเรียนสาลิกาครับก็ ถ้าผู้บริโภคจะต้องการในราคาที่ถูกกว่านี้เนี่ยก็ต้องมาในช่วงที่ทุเรียนพีคๆครับ นั่นหมายถึงว่าทุเรียนที่จะออกเยอะๆนะครับ ก็ชาวสวนก็จะขายอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ก็จะได้ทานทุเรียนที่อร่อยนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับ แต่ราคาก็จะถูกลงมาครับผม เลือกทุเรียนหรือว่าการที่จะไปซื้อทุเรียนนะครับ ตามแผงต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยผมก็คิดว่า คงจะดูทุเรียนกันไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่อย่างน้อยก็ต้องฝากถึง เจ้าของสวนหรือผู้ที่นำทุเรียนมาขายนะครับ ก็ต้อง ดูทุเรียนที่ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะรับประทานนะครับคำว่าพร้อมที่จะรับประทานเนี่ยนั่นหมายถึงว่า รูปทรงเนี่ยได้ที่นะครับ สี ก็ตรงตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็ขั้วเนี่ยต้องอวบอิ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นดูลักษณะง่ายๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าผู้บริโภคจะจะ ศึกษาแล้วตั้งใจดูเนี่ยมันก็ต้องต้องมี วิธีการแล้วก็ต้องเรียนรู้กันพอสมควรนะครับ แต่อย่างน้อยๆฝากถึง ผู้ที่ เข้ามานำทุเรียนมาขายนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะครับผู้บริโภคก็จะเจอทุเรียนอ่อน